ค่ะชุมชนบ้านดงนาแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นชุมชนที่ค่อนข้างอยู่ห่างไกล และที่สำคัญในช่วงที่เขาว่างเว้นจากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการว่างเว้นจากการหาปลาในแม่น้ำโขงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็การทำอาชีพการทอผ้า พวกเขาก็จะมารวมกลุ่มกันนะคะ เล่นเขาเรียกว่าเป็นการละเล่นในชุมชนเพื่อความสนุกสนานผ่อนคลาย นั่นก็คือการรำนั่นเองนะคะคุณผู้ชม จะเป็นอย่างไรวันนี้หมอแคนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ยาวเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ เบิร์ดทุกผู้ทุกคน เป็นอาจารย์ผอ.กศน.หรือว่าทุกท่านนะครับผมก็ขออนุญาตบาดค่ำนะครับ มวนมวนกันยาวไม่โหลดแล้วเนาะ <coughs> โอ้ วาสนา พินิสินสิพินนา เอินสังสาวขาวนวล เออ นอน <coughs> เอาอิตลำทั้งสันหันทางยาวเจ้าทั้งรองลำละมูลโลของโมกโลเดือดเดวสำนันมวาน้ำ มาบันนี้สำสิลองปากมันนี่พอคือสิหารบ่เลิกปานหูโค้ง มาลองเรือบักหัวเจยมีที่กกเตยห่มพันเรือเอ้ยนั่นละพอเรียบพนันพักนี้มีตั้งแต่ป้าเตยเรือของผมหวมสีเจยแล้วไปเลยข้อบักเกินมันงามคักขี่ดีเหลือหายเรือของอ้ายละมอตัว เอ้ยขี่มวนน่าสมควรเคเล่นแรงเศร้าอยู่บ่เศร้าบ่มีการดอกเจ้าเถาพอเรือผมมูลไปอินพาผม มาแต่งปุนปันไห้ บาดสิไปหัวมันขึ้นยามกลางคืนเห็นหัวสิสิกงดง ขี่เราบาดโลทงขี่หาคุ้ยก็ได้เรืออายก็สร้างเป็นมือหนึ่งนั่นซ้ายไปลองปากของผีเรือของพี่กลมปานขอนพอยันเป็นเรืองอน ยากสิตายหงายปีนยานได้เรือพาหล่มจมลงจังไหนแน่ ยานได้ตายแท้แท้ยานบ่เห็นน้อพี่น้องละพงเสื่อมเขาสกุลนานวลนวล เออ นอม โอ้ยในลาเสาคำนางลาพี่เอ๋ยนูนน้องเจ้าว่าทองทองนี่ทองมีไม่เจ้าไรซ้ำทองคำจะแล้วนอจังน้องใครได้แม่นข้าแพงเจ้าว่าเจ้า ลับแรงลับแรงลับแรงให้พี่แตงจากคือไอ้ตาตีนเสีนมือแตงเอาพนางน้องเอายามแรกรักเอายามแรกรักน้ำต้มฝักพี่ก็ยังว่าหวานน้ำพึ่งน้ำพึ่งคนลังน้ำพึ่งน้ำพึ่งคนลังพี่ก็ยังว่าเปรี้ยวให้หน้าน้อยเดียวน้องเอ้ยให้หน้าน้อยเดียวของน้องพี่เอ้ยเมื่อเป็นเคยไปหน่อเป็นเคยไผหนอมันจังสีคองเมื่อเคยหนออีแม่น้อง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 บ่ลาจังของคือนานละนาลานวลนี่นาละนาลานวลนี่นาผมขอลามาลงแล้วผมขอลามาลงแล้ว
อ้าวปรบมือดังๆม่วนอยู่บ่ม่วนอยู่บ่
ครับขอบคุณครับ
นะ ผ้าเอ้ยผ้าห้องสะดุดดู ผ้าเอ้ยนอขั้นผ้าห้องสะดุดดงไฟได้นอขั้นสิน้ำเมื่อส่งอีนางล้ำหอดบานที่ยอมให้ แต่งงานเอ้ยนอ แน่พี่ใจเอ้ยคันมันเลี้ยวเมื่อหนานี่ผู้ผางามสง่าป่าดงเขียวอึมครึมสีเข้มนดลังคามความงามเมืองไทยนี่ว่ามีหยังสิปูนเปียบงามเรียบตามผ่านกวงที่ขวางขันเป็นพันตาให้หน้าน้อริมน้ำแคมน้องอ้ายหวยห้องแดดส่องหน้ายามมือเช้าเขียวสะอื่นแม่นกองใบค่อนไข่ไข่เอ้ยน้อ จบ เตยบอกมัน แน่จังว่าใช่เอ้ยคันเป็นเหลียวเห็นหน้าข้ามายิ่งไปลายนั่งล้ำคันสีมอยน้ำอานี่ว่าจังไหนนั่นแหละนาคนไข้น้องนาและนาคนไข้น้องนาหลักกันมาที่ได้ก็บ่ได้จากนี้เมื่อไทยไปตายแด้นี้เมื่อไทยไปตายเด้
สีหน้านวล
ชีนานวลชวนอายแน่เด้อ
มองในเด้อก็มองว่าชวน จบอีหลี จบอีหลีบ่
จบอลี
จบอีหลี นี่คือความสุขของชาวบ้านดงนาขอเสียงดังๆหน่อย